รายได้บนโลกใบนี้มีทั้งหมด 2 รูปแบบหลักๆครับ 1 คือ active income ครับ คือเราต้องใช้แรงและเวลาของเราเนี่ยไปสร้างเงินโดยตรงครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าถ้าวันนี้เราป่วย เราลา เราไม่ไปทำงานครับ เราไม่ใช้แรงและเวลาของเราเนี่ย แปลว่าเราไม่มีรายได้เลยครับ เคยได้ยินไหมฮะ ห้ามป่วย ห้ามลา ห้ามตายนะครับ นั่นคือยอดมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะครับผม 2 ครับ รายได้แบบที่ 2 คือ passive income ฮะ passive income เนี่ยฮะ มันมาจากไหนรู้ไหมฮะ มันมาจากแรงและเวลาของเราเนี่ยฮะ แต่ไม่ได้ไปสร้างเพื่อหาเงินโดยตรงนะครับ ใช้แรงและเวลาของเราเนี่ยไปสร้าง asset นะครับ หรือสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินครับ แล้วให้ทรัพย์สินตรงนี้สร้างรายได้แทนเราอีกทีหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างครับ สมมติเราใช้แรงและเวลาของเราไปสร้างธุรกิจนะครับ ไปสร้างอสังหา เมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะ อสังหาหรือธุรกิจเนี่ยก็จะปันผลให้กับเรา มันก็ทำให้เราสามารถร่ำรวยและมั่งคั่งได้นั่นเองครับ